โอ้ทำไมวันนี้ร้อนจัง
เออร้อนไหมเพื่อน
ใช่เหมือนกันเหงื่อแตกนี่ ร้อน เอ้าสลามอะลัยกุม
อะไรคุณค่ะ
ไปไหนมาครับ
พวกเราไปซื้อสมุดมา ใช่ นี่พวกนายว่าไหมช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ
เออร้อนจริงป่ะใช่ ใช่ร้อนดูอากาศร้อนเลยอืมดูอากาศร้อนมาก
ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยพวกแกมาดูนี่สิ อะไรเหรอ อะไรเหรอ
นี่พวกแกดูนี่สิ พลาสติกอ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกด้วยนะ ว่าละทำไมช่วงนี้อากาศร้อนขึ้น
ถึงว่าล่ะทำไมช่วงนี้อากาศร้อนแปลกๆแกว่าปะใช่ ฉันว่าช่วงนี้อากาศร้อนขึ้นแปลกๆหรือว่าเราจะหันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกกันดี ได้นะ ใช่ฉันว่าเป็นความคิดที่ดีเลยนะ งั้นพรุ่งนี้เราเริ่มมาใช้ถุงผ้ากันเลยนะ โอเค วันนี้ไปกินอะไรกันดีอ่ะ ไปซื้อขนมไหม สายก่อนได้
ทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้สองร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาทำไมไม่เอาถุงมาใส่ในของเราได้นะเราพาถุงมา
นี่ยัง
ไม่เป็นไรค่ะ เรามีถุงผ้า
แล้วพวกนายรู้ไหมว่าถุงพลาสติกเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโลกร้อนด้วยนะ แล้วก็มีโทษอื่นๆเยอะเลย
นี่รู้ไหมว่าถุงพลาสติกหนึ่งใบอ่ะต้องใช้เวลาย่อยสลายประมาณเฉลี่ยถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเลยนะ หากนำไปเผาก็จะทำให้เกิดสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งทำให้เกิดมลภาวะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอีกด้วย อีกทั้งมีอันตรายต่อร่างกาย ในการทำลายพลาสติกคนส่วนมากจะเผา ซึ่งทำให้เกิดสารพิษในชั้นบรรยากาศ หากสะสมอยู่ในร่างกายมากๆ อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะ นอกจากนี้ยังทำให้เกิดมลภาวะทางน้ำ เนื่องจากถุงพลาสติกไม่สามารถย่อยสลายได้ และเมื่อถุงพลาสติกเต็มไปด้วยสารพิษถูกทิ้งลงไปในน้ำทะเล สารพิษเหล่านั้นจะปนเปื้อนกับสายน้ำส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อาศัยอยู่บนทะเล
และทำให้เกิดยุงเพิ่มมากขึ้น ยุงจะเจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศหรือพื้นที่เปียกชื้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่ถุงพลาสติกมีน้ำขังอยู่ ยุงก็จะพากันไปวางไข่ ส่งผลให้มียุงเพิ่มมากขึ้น และอาจเป็นพาหะนำโรคได้
โอ้โทษเยอะขนาดนี้เรามาเปลี่ยนใช้ถุงผ้าเหมือนเธอบ้างดีกว่า
เรามาร่วมใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกกันดีกว่าค่ะ
เย้